เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่ใน Construction Simulator เดี๋ยววันนี้เราจะมารับงานใหม่กันดีกว่านะครับผม อันนี้เป็น New แต่ว่าก็ยังมีล็อกอยู่ อันนี้จะเป็นงานหลักที่อ่า งานหลักที่ทำซ้ำอันนี้อันแรกจะเป็นงานใหม่โอ้โหมึงมีงานเดียวเลยเหรอเอาไปไปไป เหลืองานเดียวเอารถต้องจอดอีก เหลืองานเดียวเลยเนาะพี่เนาะโอ้ตายแล้วมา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  ไม่รู้งาน งานในโครงการถนนหมู่บ้านนั่นแหละ เอารถอะไรไปยก รถ เอารถขุดได้ปะรถขุดมา ไปให้ให้ไปยกไหนอะไหนดูดิ อ๋ออ๋อให้มันให้ไปซื้อของก่อนคุณผู้ชม เพราะว่าอ่าเดี๋ยว เอางี้เอา เอ่อหัวนี้เอาเดี๋ยวเอาย้ายรถขุดไป เอาแล้วรถขุดเราอยู่ไหนวะอ๋อนู่นนู่นข้างบนนู่น รถขุดเราไปอยู่อะไรข้างบนวะ เดี๋ยวเราอ๋องานมาเสร็จ หัวนี้เดี๋ยวเราย้ายรถขุดไปแล้วกันนะเดี๋ยวเอาเอาอีกเอาอีก เอาอีกหางหนึ่งไว้สำหรับ ไว้สำหรับการ ไว้สำหรับการซื้อของนะครับผม เพราะผมอยากใช้โรเบตในการเฮ้ย ผมลืมไปว่าไอหัวนี่มันไม่ได้นี่หว่าไอหางนี่มันลากไม่ได้นี่หว่าโอ้โห พระเจ้าเว้ยทางนั้นก็เอ่อเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนหัวก่อนแล้วกันนะครับทางนั้น ผมไปเปลี่ยนหัวก่อนนะคุณผู้ชมนะ อืมเราต้องใช้หัวที่มันเป็น มีเครนอ่ะมันถึงจะง่ายนะครับผม อ่าหัวนี้แล้วกัน เช่าไปเลย มันเปิดมันปลดล็อกอะไรบ้างหรือยังเนี่ยโอ้โหยังเลยเลเวลห้านะครับผม ก็เหลืออีกหนึ่งเลเวลนะครับน่าจะภารกิจนี้เสร็จก็น่าจะได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราผมจะทดสอบแอดลาสด้วยว่าแอดลาสจะดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปร้านขายรถกันไปเปลี่ยนหัวกันนะครับ <coughs> เปลี่ยนหัวกันเลย เอาหัวที่มันมีเครนนะครับ หัวไม่มีเครนก็ไปซะไปไหนก็ไปซะอุ้ยไม่ใช่หัวนั้นเราซื้อแล้วหัวนั้นเราซื้อแล้ว ผมว่าหัวนี้มีประโยชน์กว่าอีก ผมว่าขายหัวนั้นซื้อหัวนี้ดีกว่ามั้ย เอาไหม ผมมองว่าเช่าเอาก็ได้อะ เออเราไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอย่างนะผม เดี๋ยวเราขับรถไปตรงนี้อ๋อมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นี่หว่าโอ้โหแม่งทางโค้งเราโค้งอีกจะโค้งทำไมเนี่ย <laughs> พี่เกียโค้งเราโค้งอีกเลยห้าร้อย ไป แบงค์นะครับผม ว้ามาที่แบงค์ เกมนี้มันจะติดมืดนิดนึงนะครับ แต่ผมมองว่าสวยด้วยพัว โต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 โอ้ เฮ้ยอย่าบีบทำไมแต่ อย่าบีบดิ นิสัยไม่ดี คนนิสัยไม่ค่อยดี ฟ้าฟ้าฟ้า โอ้ยไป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 โอ้โห มาแล้วครับผม นี่ครับเขาเราวิ่งตามลูกศรมาเลยครับผม วิ่งตามลูกศรไปเลย แดดมันสวยดีนะ ผมมองว่าแดดสวยเนี่ยนะถ้าแดดแรงกว่านี้จะสวยมากเลย เนี่ยแดดสวยดีนะภาคสามไม่มีแดดแบบนี้นะหรือมีก็ไม่รู้ อันนี้หกอันอ่าเอาขึ้นรถ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องวางนะผมยังยังยังมันต้อง up skill ก่อนถ้าจะเอาขึ้นรถ นะผม ถ้าจะถ้าถ้าเอาขึ้นรถต้อง up skill นะครับ เกล <coughs> ซึ่งตอนนี้เลเวลสี่เรายังยัง up skill ยังไม่ได้เลย จึ๊บมาขึ้นรถนะครับผม ก็ถือว่าสวยดีนะคุณผู้ชม กราฟิก สวยไหม มันก็กลางๆนะผมมองว่ากลางๆนะรถมันยังดูแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันมีเกมที่ภาพสวยกว่านี้อีกนะ บนมือถือนะครับผม เออก็ขึ้นอยู่กับค่ายเกมด้วยแหละว่าเขาจะทำให้มันสวยขนาดไหน ผมว่ามันทำได้นะโอ้ถ้าลง พี ซี นะถ้าเกมนี้ลง พี ซี นะ แดดสวยๆนะจะดีมากเลย ขนาดภาคสองยังลงเลย ขนาดภาคสองยังลง พี ซี เลย ภาคสามภาคสามลงในเออลงลง PlayStation นะครับ ภาคสามไม่ได้ลง พี ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถขุดนะครับผมรถขุดยกเอาไปถึงหน้างานแล้ว เกมนี้เนี่ยถ้าผมเล่นแบบว่าอัดคลิปไปด้วยแล้วก็ถ้าไม่มีพัดลมระบายความร้อนเนี่ยจะ มันจะร้อนนะครับผมแล้วก็อาจจะกระตุกได้นะครับคือต้องมีพัดลมระบายความร้อนคอยประคองนะครับผู้ชม เพราะว่ามือถือมันร้อนนะครับ ต้องต้องมีพัดลมระบายความร้อนนิดนึง ไอชิบหายแล้วจะเอายังไงเนี่ยโอ้โห จะเอายังไงเนี่ย โอ้โห เอาไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โหแม่งต้องเก็บเครนแล้วก็หาที่ใหม่อีกโอ้โห อะไรของพี่แกวะเนี่ย เอาหายไปไหนวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาแล้วผมไปลบทำไมวะเนี่ยผมไปกดโดนตัวลบอีกโอ้ อ๋อแล้วมันอันไหนวะเมื่อกี้ ผมซื้ออันไหนวะ อันนี้ใช่ปะ เอามาอีกหนึ่ง ต้องกางเครนใหม่อีกโอ้ ติดขาไหมมันติดนะ อะไรครับเนี่ย นะ ช่วงแรกๆเราก็เดินทางหน่อยนะครับผมขับรถบ่อยๆหน่อยเพราะว่าแมป <coughs> เพราะว่าแมปแมปแมปมันใหม่อยู่ก็เดินทางชมวิวไปนะครับผม โอเคเรียบร้อย ไปที่ไหนต่อพี่ เอา โอ้โหแม่งมันสลับกับภาคสาม ไปหน้างานนะครับผมหน้างานก็ ค่อนข้างไกลนะครับคุณผู้ชม <laughs> ไกลพอสมควรเลยนะเอาเดี๋ยวว้าไปที่บ้านแล้วกันนะผมจะได้ไม่ต้องเสียเงิน มา ไกลพอสมควรเลยนะ อย่าลืมล็อกนะครับผมอย่าลืมล็อกด้วยนะครับผมถ้าเราไม่ล็อกมันก็จะแต๊กแต๊กแต๊กอยู่อย่างนี้แหละ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเย้ย โอ้ซิ่งจัดเลยอ่ะโอ้เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด ซิ่งมากซิ่งมาก ไปต่อไปต่อไปต่อโอ้โห ซิ่งจัดเลยซิ่งจัดเลย เออมันต้องแดดแดดแบบนี้ดิไม่ใช่ฝนตกมืดตึ๊บอะไรก็ไม่รู้ มืดจะเต๋ออะไรก็ไม่รู้นะผม ดีอย่างซิ่งเลยนะ อันนี้เขาเขาจะสร้างอะไรผมก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชม ผมไม่รู้เลยเนี่ยเขาจะสร้างอะไรเนี่ย ทำไมความเร็วมันตกเรื่อยๆวะเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้วมีไมโครแคทอยู่จุดตรงนี้ด้วย โอ้โหวางทีคนละอันเลยนี่หว่า อ๋อใช้เครนโอ้ใช้รถไอ้นี้เครนได้ เครนตั้งพื้นใช้เครนตั้งพื้นได้นะครับผมเออดีหน่อยดีหน่อยเพราะว่ามันหมุนได้ไม่ต้องใช้รถขุด ดีหน่อยดีหน่อย เราไม่ต้องใช้รถขุดนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเช่าเครนกัน อืมตัวนี้โอเค เอา อะไรของพี่เนี่ยผมเช่าแล้วเนี่ย เอารถเกินสิบคันอีกโอ้ อะไรวะเนี่ยเอาเกรเดอร์ไป เกรเดอร์เข้าไปเกรเดอร์ยังไม่โอ้โหโดนไปหมื่นสาม รถบดยังไม่ได้ใช้ รถไปหกพัน รถเอ่อแคทยังไม่ได้ใช้ โดนไปอีกหมื่นบัตโถเอ้ยทำไมเช่าแพงจังวะ เฮ้ยทำไมเช่าแพงจังอะโอ้โห ไม่เป็นไรนะผม เอามา อาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย เก้านาทีสิบนาทีพอดีคุณผู้ชม โอเคผมประมาณนี้แหละนะครับคุณผู้ชมเอ่อการรับงานแล้วก็ไปซื้อของนะครับผม เดี๋ยว งานนี้เราจะอยู่กับงานนี้อีกสักพักหนึ่งแต่ว่าก็ไม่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 เยอะนะ นะครับผมแต่ก็ประมาณหนึ่งนะผม เพราะว่ามันมันมันเป็นงานหลักมันข้ามไม่ได้นะผม นอกจากว่าผมจะไม่อัดนะครับผม นั่นแหละคือการข้าม มันข้ามไม่ได้เราต้องทำนะครับผมโอเคผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ